สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงธัญรัตน์บุญจูค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงรุ่งทิวาวิชัยค่ะ
กับผมเด็กชายทีฆายุดันใจวงศ์ครับ
พวกเราเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ จากโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันค่ะ
วันนี้พวกเราจะพากันไปทำบุญไหว้พระที่วัดเชตวัน เนื่องในวันวิสาขบูชาค่ะ
ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ครับ
เดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
แล้วพบกับพวกเราใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ